สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ กานต์ก็อยู่ที่โคตาดามันสราค่ะ การเดินทางนะคะใช้โมโนเรลนะคะ จากบูกิตนานัทไปบูกิตบินตัง แล้วก็ไปต่อ เอ็ม อาร์ ที จาก เอ็ม อาร์ ที พาวิลเลียนนะคะ มาที่ Surian ค่ะ แล้วก็วันนี้จะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ต์ราคาแค่ ยี่สิบเก้า ริงเท่านั้นค่ะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เป็นราคาที่รวมน้ำรวมทุกอย่างแล้วไม่มีจ่ายอะไรเพิ่ม แต่ว่าไม่รู้ว่ามีขึ้นราคาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเขาปิดหรือเปล่านะ <laughs> จำได้นะคะว่ามาตอนแรกเนี่ยตอนนั้นเป็นวันเกิดกานต์ แล้วกันอยากกินมากเพื่อนพามา ก็คือเขาไม่รับแล้ว ต้องมาใหม่นะคะ คือที่นี่เลย นี่เห็นไหมคะ ร้าน Gogigo บาร์บีคิวบุฟเฟ่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีร้านเบเกอรี่อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ ร้านเนี่ยค่อนข้างจะลึกลับนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆเบเกอรี่ที่นี่ก็น่ากินนะ อร่อยอยู่นะเบเกอรี่ที่เนี่ย เออใครมาก็แวะมากันได้ค่ะ มีแบบเป็นสองอย่างนะคะ ก็จะเป็นแบบปิ้งย่างแล้วก็เป็นแบบสตีมโบ๊ทด้วย คือเวลาเราไปนั่งเนี่ยเราจะได้ทั้งสองแบบเลย เพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวนี้หรือว่าใครที่มาเลเซียเนี่ยอยากจะมาลอง หรือใครมามาเลเซียอยากจะมาลองก็มาลองกันได้ เวลาเปิดปิดของร้านนะคะทุกคน ก็คือเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เปิดเปิดเปิดกี่โมงอะ่ะ เปิดเที่ยงบ่ายสามแล้วก็สี่โมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็ปิดทุกวันจันทร์ใครมาวันจันทร์ก็คือไม่ได้กินนะคะทุกคน ก็คือต้องมาวันอังคารถึงวันเสาร์เออวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะโอเคตอนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วนะคะแล้วอันนี้ของเรานี่นะคะเป็นกระทะของเราแล้วนี่ก็เป็นหม้อ อันนี้ก็จะเป็นหมวดลูกชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะมีไก่ค่ะ บุฟเฟ่ที่ มีอะไรบ้าง มีโค Spicy paste นะคะ Korean bean paste lime chili sauce แล้วก็ Thai chili sauce ค่ะ Thai chili sauce จะอารมณ์คล้ายๆน้ำจิ้มไก่นะคะ ก็อันนี้เป็นหมูนะ แล้วเขาก็มีซีฟู้ดด้วยนะคะทุกคน ก็คือจะมีปูนะ มีหอยนะคะ แล้วก็มีหมึก เออ มีเส้นนะคะ มีเนยนะ แล้วก็มีพริกมีกระเทียมนะคะ เป็นแบบ แล้วก็อันนี้ก็คือ มีผัก อันนี้เป็นโซนแบบว่า ให้หยิบของได้นะ แล้วมีเต้าหู้ยีนะคะ มีอันนี้ อืมแล้วก็มี กิมจิค่ะ ก็จะมีไอศครีมให้ด้วยนะ ไอศครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ โซนนี้จะเป็นน้ำนะคะ จะมี ชาค่ะ มีน้ำส้ม แล้วก็มีน้ำองุ่นนะคะ แก้วก็คืออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือถ้วยไอศครีม ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ กินเสร็จแล้วค่ะ ปรากฏว่าค่าบุฟเฟ่ขึ้นนะคะ สี่ลิงเป็นหัวละ สามสิบสาม ริงกิตค่ะทุกคน ใครจะมาที่นี่นะคะ มาคนเดียวไม่ได้นะ เพราะว่าเขารับขั้นต่ำอย่างน้อย สอง คนขึ้นไปค่ะ แล้วก็ให้จ่ายก่อนที่จะกินด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีสั่งเครื่องดื่มอะไรเพิ่มก็คือเราก็ต้องจ่ายก่อนนะทุกคนกำลังจะเดินกลับไปทาง สถานีรถไฟนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สถานีรถไฟ Surian ค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ต์ไปเจอเพื่อนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย